ไปดูเรื่องแวดวงนางสาวไทยกันบ้างครับ ปีนี้ฮะพี่บุ๋มปนัดดาครับก็มาถ่ายทอดเรื่องราวนะคือพี่บุ๋มเนี่ยเป็นนางสาวไทยปี
เออ
2543 ใช่ไหม
อาใช
แล้วมาถ่ายทอดนะให้น้องๆนะที่มาเข้าประกวดในปีนี้ด้วยครับไปดูกันหน่อยฮะ
่
อัปเดตเรื่องงานคนบันเทิงจิตอาสากันหน่อยครับพี่บุ๋มปนัดดาครับทุกปัญหาของชาวบ้านครับเราจะเห็นพี่บุ๋มฮะก็เดินทางไปช่วยเหลือนะฮะตลอดตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่รวมถึงสถานการณ์โควิดทุกระลอกครับพี่บุ๋มก็ลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเป็นสื่อกลางครับนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคครับไปมอบให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยหรือว่าได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือแม้แต่การช่วยเหลืองานสังคมต่างๆนะครับรวมทั้งเป็นจิตอาสาตัวอย่างต้นแบบด้วยนะฮะในการลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับล่าสุดครับพี่บุ๋มฮะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเป็นนางสาวไทยมาก่อนนะ
ค่ะ อืม
ปี 2543 ดูสิฮะ
สวยเนาะ
สวยจริงๆเลยนะฮะปีนั้นถือว่าพี่บุ๋มฮะโดดเด่นมากๆนะครับเอาประสบการณ์มาถ่ายทอดจากที่เคยเป็นนางสาวไทยครับพร้อมกับมาทำ Workshop ฮะให้กับน้องๆ50 สาวงามที่เข้าประกวดนางสาวไทยครั้งที่ 53 ประจำปีนี้ฮะน้องเอ๋ยไปทันไหม
โอ้โฮไม่ทันแล้วอายุเกินแล้วพี่แบงค์ <chuckles>
ไม่ทันแล้วนะ อายุเกินเลยฮะ นี่สาวงามแต่ละคนนะฮะบอกเลยว่าปีนี้ทั้งสวยทั้งมากความสามารถฮะเรียกว่าหนักใจกองประกวดนางสาวไทยและคณะกรรมการมากๆทีเดียวฮะไปฟังเสียงพี่บุ๋มพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
อืม
บอกว่า ให้พยายามฝึกฝน แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ ตอนนั้นที่ แม่บุ๋มประกวดเองเนี่ยก็เป็นคนใหม่ ไม่เคยประกวดอะไรมาก่อน ก็อาศัยเรียนรู้ในกองประกวดเนี่ยแหละค่ะว่าจะพัฒนาตัวเองได้อย่างไร ดังนั้นกว่าวันที่จะถึงวัน final สู้ให้เต็มที่พัฒนาตัวเองให้เต็มที่ และ ขอให้เป็นผู้ชนะจากการประกวดในครั้งนี้ และจะได้เข้าครอบครัวนางสาวไทยด้วยกันค่ะ
นี่สู้ให้เต็มที่นะฮะโอ้โหปีนี้นะพี่เป็นกรรมการพี่ก็หนักใจ
ทำให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ อืม
เพราะแต่ละคนดูสิ สวยแล้วก็น่ารักทั้งนั้นเลยนะฮะการประกวดนางสาวไทยประจำปีนี้ครับก็จัดโดยบริษัท
พร้อมนะ
TPN Global จำกัดและทางกลุ่ม True ฮะร่วมสนับสนุนการประกวดครับจะมีการถ่ายทอดสดการประกวดครับผ่านช่อง 24 True4U ครับทั้งในรอบ Preliminary นะฮะแล้วก็รอบตัดสินนะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ครับบอกเลยครับการประกวดปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มสวยงามยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นเวทีนางสาวไทยแน่ๆและได้ชมกันสดๆฮะส่งตรงถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะทางช่องเรานะครับรวมถึงถ้ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับสาวๆผู้เข้าประกวดนะฮะเดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตฮะในรายการข่าวติดปากนะครับให้แฟนๆนางงามครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันแบบนี้นะฮะ
ใช่
โอ้โห
ต้องบอกว่าตอนที่มาประกวดมาสมัครอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่เปิดกว้างมากๆไปที่ฮือฮามากพี่แบงค์
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพน้องผู้เข้าประกวดคนหนึ่งชุดเทานะนี่คนนี้คือเป็นที่ฮือฮาเพราะว่าเขาเป็นผู้เข้าประกวดที่เป็นออทิสติก
อ่า อ๋อ ครับ
แล้วก็มีใจรักอยากที่จะมาประกวด
โอ้โห
อันนี้เป็นมีการแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากเลย
โอ้ดูคุณน้องก็มีความมั่นใจเหมือนกันนะฮะนี่ขอให้โชคดีไว้แล้วกันนะครับ
ใช่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะ
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ